หรือเกษตรไร่มันสำปะหลังจะหันหน้ามาปลูกยางพาราหลังเทรนด์ค้าโลกยุคใหม่มั่นใจ Eudr ดันยางไทยตั้งราคาเองไม่ต่ำกว่า 100 บาทต่อกิโลหลังจากที่นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยว่านโยบายและแผนงานในภาพรวมของการกำกับดูแลกระทรวงเกษตรช่วง 3 ปีที่เหลือของอายุรัฐบาลชุดปัจจุบันว่าจะเน้นใน 2 เรื่องสำคัญ เรื่องแรกก็คือเกษตรมูลค่าสูง โดยมุ่งส่งเสริมและสนับสนุนเกษตรกรผลิตสินค้าคุณภาพและให้ได้ราคาที่สูงขึ้นจะไม่เน้นในเรื่องปริมาณเพียงอย่างเดียวการเกษตรจากนี้ไปไม่อยากทำเรื่องปริมาณอย่างเดียวเราอยากจะได้เรื่องคุณภาพเรื่องราคาที่สูงขึ้นและท้ายที่สุดราคาที่สูงขึ้นต้องไปสู่พี่น้องประชาชนไปสู่เกษตรกรไม่ใช่ราคาที่สูงขึ้นตกอยู่กับพ่อค้าคนกลางหรือผู้ส่งออกเท่านั้นซึ่งตรงนี้คือเป้าหมายสำคัญที่อยากจะแก้ไขและผลักดันทั้งนี้มีรายละเอียดอีกมากมายที่จะต้องมาคุยกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะแก้อย่างไรได้บ้างเพราะต่อให้เกษตรกรเพิ่มคุณภาพผลิตสินค้าเกษตรพันธุ์ดีๆแต่ยังถูกกดราคาและกำไรไปอยู่กับพ่อค้าคนกลางก็ไม่เกิดประโยชน์เรื่องเกษตรมูลค่าสูงเป็นเรื่องแรกที่จะตั้งใจทำในเรื่องที่2คือเรื่องเกษตรยั่งยืนและเป็นไปตามเทรนด์ของโลกทั้งในส่วนของเกษตรกรและภาคธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องมุ่งเน้นตามแนวทางของ BCG Model หรือ Bio เศรษฐกิจชีวภาพ Circular เศรษฐกิจหมุนเวียนและ Green เศรษฐกิจสีเขียวและต้องปฏิบัติตามกฎหมายสากลที่เวลานี้ประเทศคู่ค้าหลักได้เพิ่มเงื่อนไขทางการค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยเข้มงวดในเรื่องของสินค้าที่จะส่งไปจำหน่ายต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขเป็นมิตรสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายป่าไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติหากเป็นภาคประมงก็ต้องไม่ทำลายทรัพยากรในท้องทะเลซึ่งตัวอย่างในเวลานี้มีกฎหมายว่าด้วยสินค้าที่ปลอดจากการตัดไม้ทำลายป่าก็คือ Eudr ของสหภาพยุโรปซึ่งตอนนี้ครอบคลุมอยู่ 7 กลุ่มสินค้าก็คือโกโก้กาแฟถั่วเหลืองยางพาราปาล์มน้ำมันโคและไม้รวมถึงไม่ใช้แรงงานที่ผิดกฎหมายที่เราต้องปฏิบัติตามซึ่งใน 7 กลุ่มสินค้านี้เราดูโครงสร้างของเม็ดเงินที่ได้จากการส่งออกไปยัง EU แล้วส่วนใหญ่เป็นยางพาราดังนั้นกระทรวงเกษตรจะมุ่งเน้นไปที่ยางพาราก่อนซึ่งเวลานี้จากการติดตามความคืบหน้าล่าสุดมีเกษตรกรได้ลงทะเบียนผู้ปลูกยางพาราไปแล้วประมาณ 14 ล้านไร่เศษจากพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 19 ล้านไร่หรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 75% คิดเป็นปริมาณยางพาราประมาณ 3.5 ล้านตันที่มั่นใจได้ว่าสามารถทำได้ตาม Eudr ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการส่งออกและในขณะเดียวกันจะสร้างโอกาสใหม่ให้กับประเทศไทยในฐานะผู้ผลิตและส่งออกยางพารารายใหญ่ของโลกในการส่งออกยาง Eudr ไปตลาด EU เนื่องจากเทียบกับศักยภาพประเทศคู่แข่งขันด้านยางพาราอย่างเช่นอินโดนีเซียและไอวอรี่โคสต์พวกนี้เขายังทำเรื่อง Eudr ได้ไม่เท่าไทยดังนั้นในอนาคตไทยน่าจะเป็นผู้กำหนดราคาเองจาก Eudr ในตลาดโลกได้เพราะผู้ผลิตหรือแปรรูปยางพาราไม่ว่าจะเป็นถุงมือยางยางรถยนต์ยางแปรรูปทั้งหลายก็ต้องใช้วัตถุดิบที่ต้องเป็นไปตามกฎหมายของ Eudr ที่ต้องสั่งจากประเทศไทยซึ่งตรงนี้จะเป็นโอกาสสำหรับพี่น้องผู้ปลูกยางพาราที่จะมีราคายางสูงขึ้นแน่นอนซึ่งปีนี้อาจจะได้ไม่เห็น100 บาทต่อกิโลกรัมเพราะราคายางวันนี้ก็ใกล้แตะ90 บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรยางพาราแต่อย่างไรก็ดีแม้เวลานี้เงินบาทที่แข็งค่าจะกระทบต่อการส่งออกยางพาราของไทย ได้รับรายได้และกำไรในรูปเงินบาทลดลง ในเรื่องนี้ผู้ส่งออกก็จะต้องมีการวางแผนป้องกันความเสี่ยงในการทำ hedging เพื่อป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน ซึ่งในเรื่องการกำกับดูแลเสถียรภาพค่าเงินบาทนี้เป็นเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทย ส่วนในเรื่องนโยบายทางการคลังเป็นเรื่องของกระทรวงการคลัง ซึ่งกระทรวงเกษตรที่ดูแลเกษตรกรหวังว่าทั้งสองหน่วยงานคงได้คุยกันและได้ข้อสรุปเร็วๆ ทางด้านนางนฤมลก็ได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า จากที่ในปีนี้ประเทศไทยได้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนในปีหน้านักวิชาการออกมาเตือนแล้วว่าไทยจะเจอภัยแล้งอย่างมาก ดังนั้นทางกระทรวงเกษตรได้มุ่งบริหารจัดการน้ำที่มีปริมาณมากในปีนี้เพื่อกักเก็บเอาไว้ใช้ให้มากที่สุดในปีหน้า และในขณะเดียวกันกระทรวงเกษตรก็จะดันยางแสนไร่เพื่อที่จะขายคาร์บอนเครดิต ก็จะรวมถึงพืชเกษตรอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอ้อยมันสำปะหลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปาล์มน้ำมัน ทุเรียนมะม่วง เพื่อที่จะลดก๊าซเรือนกระจกและส่งเสริมสนับสนุนเข้าร่วมโครงการขายคาร์บอนเครดิตเพื่อเพิ่มรายได้ ซึ่งยอมรับว่ามีหลายประเทศที่มีความก้าวหน้าในเรื่องนี้มากกว่าไทย เหตุผลสำคัญส่วนหนึ่งก็คือ โครงการลดก๊าซเรือนกระจกของไทยยังเป็นภาคสมัครใจ ไม่ได้เป็นภาคบังคับทำให้แรงจูงใจในการเข้าร่วมโครงการยังมีไม่มาก แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมรองรับ เพราะถ้าหากวันหนึ่งกลายเป็นภาคบังคับ ระบบก็จะต้องมีความพร้อม ภาครัฐก็ต้องเอาไปช่วยในส่วนของกระทรวงเกษตร มีกรมวิชาการเกษตรที่เริ่มศึกษาแปลงสาธิต และมีพื้นที่นำร่องในโครงการปลูกยางขายคาร์บอนเครดิตของการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยทภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งเป้าเกษตรกรเข้าร่วมอยู่ที่ 100,000 ไร่ในปี 2568 เป้าหมายสร้างรายได้เพิ่มขึ้นที่ 1,200 บาทต่อไร่ ในปัจจุบันเราก็จะเห็นได้นะครับว่าการทำเกษตรของไทยเรามีต้นทุนที่สูงนะครับ โดยเฉพาะมันสำปะหลังข้าวข้าวโพดและผลผลิตต่อไร่ต่ำหนำซ้ำยังจะต้องมาเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศของโลก ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งน้ำท่วม โดยคาดการณ์กันนะครับว่าปี 2568 เป็นต้นไป ทั่วโลกนั้นจะมีความแห้งแล้งเป็นจำนวนมากนะครับหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทย นั่นก็ย่อมทำให้ภาพรวมเกษตรกรไร่มันสำปะหลังของไทยนั้นยังจนอยู่ และยังมีเรื่องของปัญหาขาดแคลนแรงงานต่อยอดเข้ามาอีก เพราะส่วนใหญ่เวลานี้เกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังนั้นจะเป็นผู้สูงอายุเสียมากกว่าวัยรุ่น และหลังจากนี้ต่อไปเกษตรกรชาวไร่มันก็ต้องเริ่มปรับตัวให้มาก ยอมรับกับราคาของมันสำปะหลังที่เป็นอยู่ในเวลานี้ หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับยางพาราที่น่าจะมีอนาคตที่สดใสอย่างเห็นได้ชัด จากการเข้ามาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคนใหม่ ที่เริ่มเข้ามาวางแผนระยะยาว ด้วยการดันราคายาง รวมถึงการขายคาร์บอนเครดิตรายได้เสริมให้กับเกษตรกรชาวยางพาราไทยนะครับ คราวนี้เกษตรกรไร่มันสำปะหลังก็คงต้องหยุดคิดบ้างนะครับว่าหากเรามีที่ดินหลายแปลง เราจำใจหรือไม่ที่จะหันมาปลูกยางพาราไว้บ้าง เพื่อที่ในช่วงเวลาที่เราแก่เฒ่า หรือว่าที่ขาดแคลนแรงงานในไร่ หรือว่าช่วงที่บุตรหลานไม่ต่อยอดในไร่มันสำปะหลัง เราจะได้มีรายได้รองรับครอบครัวในบั้นปลายชีวิตนะครับปลูกมันทั้งปีขุดทีไม่ถึง 3 บาท เดินกรีดยางหน่วยนาดฟาดทีกิโลละ100ครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตอง8ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ